สวัสดีครับ จากเพจร้านธวัชชัยคอมนะครับ สวัสดีคุณลูกค้าที่สั่งซื้อเมนบอร์ด เอช แปดสิบเอ็ด Pro บี ที ซี แล้วก็การ์ดจอทั้ง สอง ใบ เป็น สาม ใบ เมนบอร์ดด้วย หนึ่ง ใบ การ์ดจอ สอง ใบนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอตรวจเช็คสินค้าก่อนที่จะจัดส่งให้คุณลูกค้านะครับ เพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจว่าสินค้าที่จะจัดส่งไปหาคุณลูกค้านั้นสามารถใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเช็คเมนบอร์ดกันก่อนนะครับ ตัวนี้เมนบอร์ดแอดมินก็ทำการเช็คพอร์ตทุกช่องให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเช็ค ยู เอส บี ทั้ง สี่ ช่องให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ ว่าใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบนหน้าจอกันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้แอดมินทำการต่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูบนหน้าจอกันว่าเมนบอร์ดขึ้นข้อมูลอะไรบ้างนะครับ เมนบอร์ดนะครับ ขึ้นข้อมูลเป็น Intel Pentium R จี สามสองสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู ที่สูงกว่าที่แอดมินแจ้งไว้ในหน้าเว็บนะครับผม แล้วก็แอดมินได้แถมแรมให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ เป็นหกกิกนะครับผม เป็นสี่กิกหนึ่งตัว แล้วก็สองกิกหนึ่งตัวนะครับ เมนบอร์ดสามารถทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาให้คุณลูกค้าดูนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ test การ์ดขุดให้คุณลูกค้าก็คือเดี๋ยวแอดมินจะทำการต่อสาย riser ลงเมนบอร์ดนะครับ แล้วทำการขุดให้คุณลูกค้าดูนะครับ เพื่อเป็นการ test เมนบอร์ดแล้วก็ test การ์ดจอให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ ว่าทั้งสองอย่างสามารถทำงานได้โดยปกตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวแอดมินขอต่อสายสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้แอดมินทำการเสียบการ์ดจอทั้งสองใบเข้ากับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พอร์ตนะครับแอดมินทำการเช็คทีละสองช่องนะครับแอดมินเช็คสองช่องบนสองช่องกลางแล้วก็สองช่องล่างเรียบร้อยแล้วนะครับเมนบอร์ดตัวนี้ใช้ได้ทุกช่องนะครับผม ส่วนการ์ดจอทั้งสองตัวตอนนี้แอดมินทำการ test ขุด อี ที ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้แอดมินทำการต่อการ์ดจอแล้วก็ขุดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบนหน้าจอกันนะครับ ตัวนี้นะครับบนหน้าจอขึ้นว่าแรงขุดอ่าขึ้นขึ้น ไอ ดี จี พี ยู ก่อนนะครับ พี หนึ่งศูนย์หกขีดหนึ่งร้อยนะครับ แรงขุดอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับผม แอดมินทำการขุดมาแล้ว แปด นาทีนะครับ แอดมินทำการ overclock core หนึ่งร้อย แล้วก็ memory บวก แปดร้อย นะครับ ล็อกไฟไว้ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับผม การ์ดจอความร้อนอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด องศากับ สี่สิบหก นะครับ ใบที่ หนึ่ง กับใบที่ สอง นะครับ ความร้อนอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากใบแรกเป่าความร้อนส่งมาหาใบที่สองนะครับทำให้ใบที่สองมีอุณหภูมิร้อนกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าการขุดระดับ full load ขนาดนี้แล้วความเย็นอยู่ที่ ห้าสิบ องศานี่ก็ถือว่าเย็นมากๆแล้วนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตาการ์ดก่อนนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวแอดมินจะทำการแพ็คสินค้าทั้ง สาม ใบนะครับ แล้วจัดส่งให้คุณลูกค้าภายในวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินขอแจ้งการรับประกันให้กับคุณลูกค้าทราบก่อนนะครับ แอดมินรับประกันให้คุณลูกค้า เจ็ด วันนะครับ ถ้าคุณลูกค้านำสินค้าไปใช้แล้วมีปัญหามีอาการยังไงนะครับ ให้คุณลูกค้าแจ้งกับทางแอดมินก่อนนะครับ จากนั้นส่งกลับมาให้แอดมินช่วยตรวจเช็คอีกทีนึงนะครับ ว่า ปัญหาที่คุณลูกค้าแจ้งมาแอดมินได้เจอเหมือนคุณลูกค้าหรือเปล่านะครับ ถ้าแอดมินตรวจเช็คแล้วเจอเหมือนคุณลูกค้าเดี๋ยวแอดมินจะทำการเปลี่ยนสินค้าและจัดส่งใหม่ให้คุณลูกค้าทันทีเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่จะมีอยู่ สาม ข้อเท่านั้นที่แอดมินจะไม่รับประกันนะครับ ข้อ หนึ่ง มีการตกแตกบิ่นหักงอนะครับ ข้อ สอง มีการช็อตไหม้นะครับ ข้อ สาม มีการแกะถูกแกะถอดเปลี่ยนอะไหล่นะครับ จะมีอยู่แค่ สาม ข้อนี้เท่านั้นที่แอดมินไม่ได้รับประกันให้กับคุณลูกค้านะครับ นอกนั้นแอดมินรับประกันให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับผม ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆที่สั่งซื้อเข้ามาด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ